บริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลนะครับที่เกิดเหตุถนนทรุดตัวลงไปนะครับ ซึ่งก็มีการเปิดเผยนะครับบอกว่าเนื่องจากการสไลด์ของดินในโครงการสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีม่วงใต้ แต่ก็ถือว่าเหตุการณ์นี้โชคดีนะครับที่ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต มีเพียงความเสียหายเรื่องของทรัพย์สิน และจุดที่มีคนอยู่เยอะ อย่างเช่นตัวอาคารโรงพยาบาลวชิระนะครับซึ่งถ้าเกิดหันไปทางใต้ด้านขวาของถนนเนี่ยจะพบว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะทรุดตัวเพียง จุดเดียวนะครับคือจุดนี้ส่วนด้านที่อยู่ตรง กลางถนนนะครับที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยก็มีโครงสร้างคอนกรีตที่รับการสไลด์นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คืออาคารของสน.สามเสนจำนวน 5-6 ชั้นนะครับ อาคารของสน.สามเสน 5-6 ชั้นจะมี เข็ม 21 เมตรนะแล้วก็มีการสไลด์ของดินที่ทำให้เสาเข็ม 2-3 ต้นเนี่ยเสียหายยังไงก็ตามครับก็ได้มีการอพยพเจ้าหน้าที่ทุกคนออกจากอาคารทั้งหมดแล้วความปลอดภัยในชีวิตตอนนี้ได้ควบคุมทั้งหมดนะครับแล้วก็ไปดูในเรื่องของเทคนิคนะครับเดี๋ยวก็จะขอให้ทางคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับที่มีความรู้ด้านวิศวกรรมแล้วก็ทางผู้ว่ารฟม.เนี่ยได้มาเปิดเผยในทางเทคนิคด้วย